สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดสองเล่มมาให้พี่ๆดูนะคะ มีดวันนี้ เป็นมีดสไตล์แบบพกพาสวยงามหรือว่าเป็นมีด สะสมนะคะ มาดูเล่มแรกกันเลยค่ะ เล่มนี้นะคะ ใบมีดนะคะทำมาจากเหล็กผานไถค่ะ นำมาทำมีดสวยงามนะคะ ใบของเขาจะอยู่ที่ความกว้างของใบอยู่ที่2 นิ้ว 1 หุนค่ะ ใบยาวนะคะ11 นิ้ว 1 หุนสันหนา6 มิลน้ำหนักเล่มนี้นะคะ คอก็จะเป็นคอปลอกคอทองเหลืองนะคะ ด้ามจะเป็น ด้ามเขาควายค่ะ ปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะคะ ด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้พยุง ด้ามจะอยู่ที่ ด้ามจับอยู่ที่6 นิ้วนะคะ เล่มนี้ เป็นมีดที่ทำมาจากเหล็กผานไถนำมาทำมีดสวยๆให้พี่ชมกันค่ะ ราคาเบามากเลยค่ะเล่มนี้นะคะ ดูความคมกันก่อนค่ะ เล่มนี้เรามี ฝักให้นะคะ ฝักของเขาจะเป็นฝัก ให้ดูฝักก่อน เป็นฝักทำมาจาก ไม้สักทองนะคะ แล้วก็เคลือบแว็กค่ะ ฝักไม้สักนะคะลงแว็กนะคะ แล้วก็รัดด้วยหวายสี่เส้นค่ะ กระชับแน่นนะคะ ไม่หลวมค่ะ แบบนี้นะคะ ฝักไม้สักทองค่ะ รัดหวายสี่เส้นนะคะ คอทองเหลืองด้าม เขาควายปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะคะ เป็น เหล็กผานไถนะคะ ท่านไหนที่ชอบนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ 062-950-7582 นะคะ เล่มนี้ราคาเบามากเลยค่ะ สำหรับท่านไหนที่ชอบนะคะนำไปสะสมหรือว่าใช้งานได้จริงเลยนะคะ ความคมนี้คมมากเลยค่ะ ว้า สวยงามมากเลยค่ะ เล่มนี้นะคะแม่ค้าให้อยู่ที่ราคา 1,900 บาท พร้อม ฝักไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดส่งฟรีด้วยค่ะ มีเล่มเดียวนะคะ มีเล่มเดียวนะคะสำหรับด้ามเขาควายไม้สักทองค่ะ ราคา 1,900 บาทนะคะ ท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ ต่อไปเล่มที่สองก็ยังเป็นมีดเหล็กรางรถไฟเล่มนี้นะคะ ที่แม่ค้าลงไปเมื่อคลิปก่อนนะคะ ขายเงียบเลยค่ะ ไม่มีใครทักมาเลย มีแต่คนชมว่าสวย สงสัยราคาจะแรงไปแรงไหมคะมันเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ ที่ทำยากมากเลยค่ะ เพราะว่าทำแบบขัดด้วยมือค่ะ ขัดด้วยมือจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าวิธีทำมันก็จะค่อนข้างยากหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานค่ะ ใบของเขาก็จะอยู่ที่ใบกว้าง เดี๋ยววัดอีกทีหนึ่งนะคะ ใบกว้าง2 นิ้ว 4 หุนนะคะ ใบยาวอยู่ที่10 นิ้ว 6 หุนค่ะ ด้ามไอ้สันของเขาก็จะอยู่ที่7 มิลนะคะ ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามของเขาจะอยู่ที่6 นิ้ว ด้ามไม้พยุงเจาะหมุดให้4 จุดนะคะ แล้วก็เจาะรูให้ร้อยเชือก1 เส้น1 รูนะคะ เป็นผิวดำนะคะ แต่เล่มนี้นะคะ ไม่มีฝักเหมือนเล่มแรกเนาะ ฝักของเขาคือไม้พยุง เราไม่พอทำฝักค่ะ เล่มนี้เราไม่มีฝักให้นะคะ แต่ว่าแม่ค้าจะมีเป็นปลอก PVC อัดรูปธรรมดาให้นะคะ ถ้าพี่ๆไม่ซีเรียสอะไรก็เอาไว้กันคมให้ค่ะ หรือว่าพี่ท่านไหนจะรับไปทำฝักเองก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็คลิปที่แล้วแม่ค้าให้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ วันนี้แม่ค้าขอให้แค่ราคา 3,000 บาทถ้วนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีฝักไม้ให้เนาะ เรามีแต่ฝัก PVC แล้วบางท่านก็บอกว่าไม่มีฝักให้ อย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> งั้นไหมคะ ลดลงให้ค่ะ เหลือคิดไปแค่ 3,000 ค่ะ เล่มนี้นะคะ ถ้าใครรับนะคะ 3,000 บาทค่ะ มีเล่มเดียวนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 062-950-7582 หรือแอดไลน์เบอร์แม่ค้าได้นะคะ ความคมนี่การันตีความคมเลยค่ะ วันนี้มีสองเล่มนะคะ วันนี้มีสองเล่มนะคะ เป็นเหล็กรางรถไฟเล่มนี้ราคา 3,000 บาท แล้วก็เหล็กพานไทยเล่มนี้สวยงามมากเลยค่ะ 1,900 บาท จัดส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ 062 950 7582 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ